อันนั้นเขาเอิ้นใส่จันพี่น้อง จันดักเอาปลาคอพี่น้อง นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องจันนี่คือจัน ดักปลาช่อนพี่น้องใจชันอัน จันเขาเอิ้นจันดักปลาช่อน สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนนะพี่น้อง มื้อนี้บ่จิตอยู่ที่ สวน เกษตรอินทรีย์พี่น้องเอ้ย สวนเกษตรอินทรีย์ อยู่ที่ บ่อนบ่จิตเฮ็ดเวียกพี่น้อง มื้อนี้มารีวิวนานผักสลัดพี่น้องเอ้ย นานผักสลัดที่หากระปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย นานี่สิเป็นอันเบี้ยมันได้พี่น้อง เบี้ยผักสลัดล้วนๆเลยพี่น้องตัวนี้ ที่ว่าเพิ่นนั่นหว่านน่ะนะพี่น้อง เห็นบ่หลายเลยพี่น้องเอ้ย ทางนั้นแม่นเพิ่นปลูกใหม่ เล็งใส่แม่นว่าเราจะปลูกขายในช่วงปีใหม่ลาวพี่น้องเอ้ย ถ้ามันทันนะพี่น้อง แต่เพิ่นคิดไล่ใส่ก็น่าจะทันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ มื้อนี้บ่จิตอยู่ที่สวนเกษตรอินทรีย์พี่น้องเอ้ยนี่บ่ สวนห่มพี่น้องเป็นสวนห่ม มารีวิวสวนห่มให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนะพี่น้อง หลังจากที่บ่จิตลงในเมื่อก่อนหั่น ก็ เดินเติบไปได้พี่น้องเอ้ย สวนเกษตรอินทรีย์ที่ทำงานบ่จิตพี่น้อง นี่บ่จิตมาอยู่ที่สวนเกษตรอินทรีย์คือเก่าพี่น้อง สวนเกษตรอินทรีย์อยู่ที่ทำงานของบ่จิตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ มีแต่ผักสลัดพี่น้องเอ้ยสวน เพราะว่าเน้นใส่ งานที่ปีใหม่ลาวพี่น้องเอ้ย เน้นงานเทศกาลนะพี่น้องเนาะสงกรานต์เท่านั้นแหละ เน้นใส่ ขายช่วงนั้น ปลูกนี่ก็เพิ่นคิดหลายใส่ว่าน่าจะทันพี่น้อง ช่วงปีใหม่ลาวเลยเด้ บ่ กว้างเลยพี่น้องเอ้ยนาน ทางนี้สิเป็นอัน ผักเสริมพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องผักเสริม ตัวนี้เป็นผักอีตู่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ครบสุดได้พี่น้องเอ้ยผักมีเบิด ทั้งนอกห่มทั้งในห่มพี่น้องอันนี้เป็นสวนนอกห่มพี่น้อง อันนี้ผักอีตู่ ตัวนี้สิเป็นสวนสาลีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อันนี้สวนสาลีเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่จิตมาเฮ็ดคลิปรีวิวอัน สวนผักโดยเฉพาะพี่น้องสวนเกษตรโดยเฉพาะ บ่พี่น้อง มีหมดเลย บ่พี่น้อง อันนี้เป็นกกมะเล่น อันนี้เป็นต้นมะฮุ่งพี่น้องต้นมะละกอ พี่น้อง ดอกไม้ก็มีพี่น้องเห็นบ่ สวยงามหลายพี่น้องเอ้ยครบสุด ดอกดาวเรืองอันนี้พี่น้อง พี่น้องภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย เราจิตเก็บภาพบรรยากาศยามแลงมาให้พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่จิตบ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปคอนเทนต์ของบ่จิตก็คือ เน้นเวียกงานอยู่ที่ว่า เกษตรนะพี่น้อง เกษตรแบบพอเพียง มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้เป็นสวนเกษตรบ่อนอันบ่จิตเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่จิตนี่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับอัน เกษตรกรรมพี่น้อง ของการเกษตรกรรม พี่น้อง มันสิมีอยู่นี่ หลายพี่น้องเอ้ย มีผักเสริมพี่น้อง เสริมก็หลายพี่น้องเอ้ย มา นี่พี่น้องครบชุด ทุกชนิดพี่น้อง อันนี้แก่แล้วพี่น้องเอ้ยผักกาด เอาไว้เฮ็ดแนวเอาไว้เฮ็ดแนวตัวนี้ ตัวนี้แม่น เสริมเหมือนกันพี่น้องอันนี้ผักสลัดพี่น้อง นี่มันผักสลัดมาพี่น้อง ยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้อง สวนผักสลัด อยู่ที่ทำงานของบ่จิตเองพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกอหน่อไม้พี่น้องกอหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงน้องเพิ่นเอิ้นว่าปลูกปีกายเด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่ไวๆพี่น้องเอ้ย ว่า ปลูกปีกายเลยนี่ ที่1เดือน6ปีกายเลย เดือน มิถุนายนที่1มิถุนายนครับปลูกปีกายพี่น้อง ปลูกอ้อมไปทางนั้น เห็นบ่พี่น้อง ภาพบรรยากาศเป็นบางส่วนมักสลีเด้อพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปบ่จิตมันนี่ก็เน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับสวนพี่น้องเอ้ย เกษตรอินทรีย์นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ได้ นะพี่น้อง นะพี่น้อง สิได้สิไปเบิ่ง วิชาการเพิ่น สิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องพาไปเบิ่งพี่น้อง สิพาไปเบิ่งวิชาการเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ วิชาการรับผิดชอบสวนห่มเด้อพี่น้อง เป็นวิชาการใหญ่ แล้วบ่จิตสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหลังนี่สิเป็นหนองพี่น้องเอ้ย หนองน้ำ ใส่เลี้ยงปลาพี่น้อง มาพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ทะเลพี่น้องเอ้ยทะเลลาว พาเบิ่งหนองพี่น้อง ไปหากัด เอาไป ใส่น้องกับ เก็บภาพบรรยากาศน้องกัน นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็น ทะเลลาวพี่น้องเอ้ย อยู่ที่เซโนบ้านบ่จิตเอง นี่เพิ่นใส่เอาปลาพี่น้องเห็นบ่ สิพาเพิ่นพาไปเบิ่ง เฮียเพิ่น วิธีการหาปลาของเพิ่น นี่เห็นบ่ ใส่จันพี่น้องเอ้ย ใส่จันดักปลาคอ ปลาช่อนนะพี่น้อง ใส่จันดักปลาคอปลาช่อนพี่น้อง สิพามาเบิ่งนี่หน่อยเด้อ นี่เพิ่นสิไปใส่นี่ แน่ว่านี่เพิ่นสิใส่แล้วจังได๋ วิธีการทำได้เพิ่นเด้อ เห็นบ่พี่น้องบรรยากาศ โคตรดีพี่น้องเอ้ย โคตรตลาดดีเลยพี่น้อง ยามแลงพี่น้องเอ้ย นี่ๆเพิ่นสิขุดละ อันนั้นเขาเอิ้นใส่จันพี่น้อง จันดักเอาปลาคอพี่น้อง นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องจันนี่คือจัน ดักปลาช่อนพี่น้องใจชันอัน จันเขาเอิ้นจันดักปลาช่อน เพิ่นกำลังขุด บ่อนวางจันพี่น้อง ขุดอันบ่อนวางจันที่ว่าเพิ่นจะใส่ดักปลาช่อนพี่น้อง ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ที่ใส่ เห็นบ่เห็นบ่นี่จับไปใส่นี่วางปึ๊บลงไปนั่นนี่ เห็นบ่พี่น้องวางปึ๊บ นี่ สิดักปลาช่อนพี่น้อง ขุดอีกบัดหนึ่งยังบ่ทันเหมาะสมเพิ่นว่า นี่คือบรรยากาศยามแลงพี่น้อง การหาอยู่หากิน ของคนลาวพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตของคนลาว ในการหาอยู่หากินพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเพิ่นกำลังใส่ มื้อนี้บ่จิตมาเฮ็ดคลิปยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยในการ รีวิวการหาปลาเนาะ ของคนลาวพี่น้องในการหาปลาแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย แบบพอเพียง ดักอันตัวนี้สิได้ เทื่อละโตได้พี่น้องเอ้ยครั้งละโตเท่านั้น เขาปลาเขาอย่างดัก พอได้อยู่ได้กินได้แต่ละมื้อพี่น้อง วิถีชีวิตหาปลาแบบยืนยงพี่น้องเพิ่นเนาะ จนกว่าจะเหมาะสมเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ขุดลงไป ขุดลงไป จนกว่าจะเหมาะสม เห็นบ่พี่น้อง การหาปลาของเพิ่น ขุดขุมเพื่อวางกับดักในการดักปลาพี่น้อง จนกว่าจะเหมาะสมแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาข่อหรือปลาช่อนนะ พี่น้องชาวไทยเอิ้น จะมาเข้าอยู่ในนี่แหละพี่น้อง อยู่ในกับดักของเพิ่นนี่แหละ เนี่ย เห็นบ่ เพิ่นวางกับดักแล้วตอนนี้ นี่คือวิถีชีวิตพี่น้อง จะได้เพิ่นวางนี่แล้ว เพิ่นกะสิเอาอันพดไม้พี่น้อง พดไม้มาวางปกไว้พี่น้อง เทิงให้บ่าวจิตสิพาไปเบิ่งโตว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งโตเพิ่นวางแล้วสำเร็จนะพี่น้องเด้อ จิตสิพาไปเบิ่ง เด้พี่น้อง ตัวเพิ่นวางสำเร็จพี่น้อง เพิ่นสิหาพดไม้มาวางไว้ จะแบบนี้แหละพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้จะเป็นกับดักของเพิ่นเนาะ กับดักในการดักปลา ตัวนั้นแม่นพดไม้ที่เพิ่นวางไว้อำพรางพี่น้อง คืออำพราง เห็นบ่พี่น้อง หลายเด้อพี่น้องเอ้ย กับดักเพิ่นสองสามอัน จั่น เพิ่นเอิ้นจั่น ภาษาลาวเอิ้นจั่นพี่น้อง จั่นในการดักปลาข่อ หรือว่าปลาช่อนเนาะ พี่น้องชาวไทยเอิ้น มานี่บ่าวจิตกะสิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ช่วยติดตามช่องของบ่าวจิตเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวจิตแหน่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งพี่น้อง ที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ ผู้ชายที่ บ่ได้สมบูรณ์เพอร์เฟกต์หยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ชายธรรมดา ผู้ชายบ้านๆ ผู้ชายติดดินผู้หนึ่งเนาะ ที่คิดอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ จะได้ก็ฝากด้วยพี่น้องเด้อ บ่าวจิตสิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย